บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร วันนี้พามาชม รถเจาะบาดาลครับรถเจาะบาดาล รถเป็นของนิสสันฝาแดงปี 37 ครับ นิสสันฝาแดง เครื่องดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ขาวไม่มีอาย ภาษีขาดเกินครับปีเล่มนะครับ ปี 37บาดาลเป็นเครื่อง T140 ครับ14แรง สตาร์ท มีไดสตาร์ทนะครับ มีหัวปั๊มลม มีปั๊มน้ำครับระบบเกียร์ เรียบร้อยครับ หัวเจาะ ปาเก้ขันก็มีปาโก้นะครับ แป๊บท่อนละ3เมตรมี19ท่อนนะครับ พร้อมใช้ ราคา 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาทครบชุดจริงๆครับมีเล่ม ชุดโอนพร้อมครับภาษีขาดเกิน เดี๋ยวพามาชมการทำงานของตัวรถก่อนนะครับทดสอบระบบ รถภาษีขาดเกินนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ตัวรถ ครบชุดนะครับทั้งตัวรถทั้งโครงเจาะ 119,000 บาทครับ 119,000 บาท มีเลี่ยมครับปี 37 ครับนิสสันฝาแดง น้ำไม่ดันควันไม่ขาวสตาร์ทติดง่ายครับ เดิมๆครับ เดิมๆจุดอาร์คเดิมๆ ครับไม่มีอายครับ สตาร์ทติดง่าย น้ำไม่ดันครับ ลองมาสตาร์ทตัวนี้ดูครับ เครื่องยนต์เป็น ZT 14 140 ZT 140นะครับ14แรง ทำงานได้ปกติครับเร่งเครื่องดี เครื่องแรงครับ ตัวนี้ รับลมได้ด้วยครับ หัวลมนะครับมีลม ครับระบบเกียร์ใช้งานได้ปกติครับ เนี่ย เกียร์ นี่ทำงานระบบทำงานครับ นี่พาชมการทำงานคร่าวๆครับ แป๊บตัวนี้มี19ท่อนท่อนละ3เมตร หัวเกียร์ก็ใช้งานได้ปกติครับ หัวเกียร์ ปั๊มลมลมแรงครับ ลมแรงครับ ใช้งานได้ปกติ ทุกระบบนะครับพร้อมใช้ครับพร้อมใช้ เราต่อเกลียวให้ใหม่แล้วนะครับ19ท่อน หมุนเร็วครับเร็วช้าเข้าเกียร์ได้119,000 บาทครับครับชุดเจาะบาดาล พร้อมใช้เลี่ยมพร้อม มีปั๊มลมมีปั๊มน้ำนะครับมีรับคมด้วย มีหัวเจาะมีหลายหัวครับหัวเจาะ ตะโก้นะครับ หัวเจาะ แบตเตอรี่ไม่ได้ให้นะครับเป็นสตาร์ทได เครื่องแรงครับ 14แรงเครื่องใหญ่ รถเจาะบาดาล สองระบบใช้งานได้ปกติครับ ท่านใดสนใจโทร 0624955957 ครับ 0622582525 ที่บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร นิสสันฟ้าแดงปี 37 นะครับสตาร์ทติดง่าย119,000 บาทครับกับรถเจาะบาดาล สนใจก็มาทดลองขับได้ที่บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถอุปกรณ์พินิจ 0622582525 0624955957โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ เน้นย้ำราคา 119,000 บาทครับ เครื่องแรงครับ ปั๊มน้ำ ปั๊มลม หัวเกียร์ ครับ นี่คือการทำงานคร่าวๆของรถเจาะบาดาลคันนี้ครับนิสสันฝาแดงปี 37 น้ำบาดาลควันไม่ขาวครับ กับเครื่อง ZT140 ครับ 14 แรงแบบสตาร์ท กุญแจ ราคาเน้นย้ำอยู่ที่ 119,000 บาทครับลดภาษีขาดเกินนะครับ ที่บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ